สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมงานวิ่งการกุศลนะครับ JAMJUREE Charity Run จัดขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ย
กิโลครับเนี่ย
10 โลท็อปเท่าไหร่ท็อป
10 โล 23ครับ
23.5 โอ้ยอด
ไหวเปล่าไม่รู้
เยี่ยมยอดเยี่ยม สวัสดีครับผู้ฟังสวัสดีครับ โอ้ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยทีมสามแยกดิ
วิ่ง
และ
อันหลังนะพี่
เออ <laughs>
วันนี้ไปถ่ายคนกูฟ้าด้วยนะครับแข่งผ้าขาวม้า
โอ้ ว้าว
ปิดถ่ายไปแล้วพี่ ปิดแล้ว
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตอนนี้น้อง
กี่คนครับเนี่ยวันนี้สามแยกมากี่คน
แล้วนะคะแต่ว่ามีรถขวางอยู่นะคะ
มา 8คนครับ 8 คนครับสมาชิกมา8ครับ
8 คน อ๋อ
ทะเบียน2 กไก่ข
พร้อมครับ 23 คน10 โล
001 กรุงเทพมหานคร
ยอด เยี่ยมครับ
เป็นมิตซูบิชิค่ะ หมายเลข
กดไลค์มากดไลค์มา กด love มาหนึ่งที
เช็คอินได้เลยค่ะ
1 2 3 รูปหนึ่ง โอเค สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ
ส้วัสดีค่ะ
ย น่ารักน่ารักเลยน่ารักเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปกัน
รายงานตัวค่ะที่หนึ่งตัวจริงนะคะ
ไปด้วยกันไหมโอเคไปด้วยกันวันนี้ไปด้วยกันยอดเยี่ยม
ไปด้วยกันค่ะ อันนี้ไปด้วยกันค่ะ 10K นี่เบา
ไปด้วยกันครับ ครับ
กันอยู่บริเวณ
ดีใจนะครับที่นักวิ่งมาร่วมกันทำบุญ
จุดปล่อยตัวนี้แล้วค่ะ
ให้โรงพยาบาลครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็รวมทั้งพี่โกศลได้มาร่วมด้วย
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับงานการกุศลไม่เคยพลาดครับผม
ดีใจครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ยอดเยี่ยมครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับโอ้ไม่เจอไม่เจอ
สู้ ตี 2ค่ะ
โอ้วันนี้ลง
23 23
23สุดยอดเลยครับ
อีก2 นาทีนะคะรถนั้นพร้อมค่ะ ค่ะอีก2 นาทีนะคะ ทีมหมอทีมพยาบาล6 5 4 3 2 1 เริ่มแล้วนะคะกาญจนบุรี Charity Run ครั้งที่ 3 2566 ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์ฮาล์ฟนะคะ
เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับ ให้ได้เต็มที่เต็มอิ่มเลยนะครับวันนี้
ค่ะ ร่วมทำบุญไปด้วยกันค่ะกับกาญจนบุรี Charity Run
โอ้ เป็นไงครับพี่
วันนี้ผมมาเป็น staff
อ้าวสตาฟเหรอ
ในงานนี้เลย
ทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะคะและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่วันนี้จะได้รับมอบ รายได้จากกาญจนบุรี Charity Run ค่ะเพื่อที่จะไปใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยนะคะ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
น้ำเต้าหู้อร่อยค่ะ
ครับผม
กำลังจะคิดว่า แอโรบิกอาจจะไม่สนใจแต่ถ้าเต้นเฉยๆไม่ติดนะคะเชิญเลยค่ะ ก่อนจะแอโรบิกเราก็มา dance กันธรรมดาก่อน
อย่างนี้ก็ได้เหงื่อนะ
เชิญเลยค่ะนักวิ่งค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ แม่หนูมาเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวจะได้มีเพื่อนๆเราตามมานะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้เราต้องวอร์มนะคะพี่หนุ่ม
กำลังได้ที่เลยนะครับเนี่ย
เอาละค่ะ ยกหน่อยยกหน่อยเวทียกหน่อย มาเลยค่ะ คึกคักกันหน่อยเร็วด้านหลังค่ะด้านหลังเชิญ
เชิญนะครับเชิญนะครับ
มาเลยค่ะ ไม่ยอมไม่ยอม ผู้นำแอโรบิกพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ อยู่ในดีค่ะ น่ารักน่ารักพร้อมแล้วนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะอบอุ่นร่างกายกันก่อน
เชิญครับเรียนเชิญนักวิ่งทุกท่านนะครับ
มานี่ มานี่กลับมาก่อน มานี่ก่อนแล้วแค่ เมื่อกี้ยังไม่ได้เริ่มค่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่ได้เริ่มเมื่อกี้ไม่ได้เริ่มนะ
อันนี้เราจะเริ่มเต้นแอโรบิกแล้วค่ะ
เมื่อกี้เรียกแขกเฉยๆนะครับ
ค่ะพร้อม
หนึ่งสองเฮ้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  ชะ ยกมายกมายกมาไป ไป ไปไปไป ขอแขนมาขวาหนึ่งขวา ยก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 ไปยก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 ไป อ่ะสองไหลสองไหล ยาว ขยับหน่อยขยับหน่อย อ่ะขยับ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  ไปไปไป ยกไหล่ไป เฮ้เฮ้เช่เช่ up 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 เออเออเออสุดยอดขอสองแขนเลย สองแขนมาสองแขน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 เออ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ามาเฮ้ย เฮ้ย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  ออกแรงหน่อยอย่าขี้โกงคนไหนวิ่งคนไหนต้องออกแรงแล้ว เจ็บไปไปเฮ้ยเชื่อหมุนไว้หมุนไว้ เออ เฮ้ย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 
ครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลยขา คนอื่น
ลาถ้วย5 โลครับ
คนอื่นเห็นหมดแล้วขาดเลยขา
วันนี้มาล่าถ้วยครับถ้วย5 โลครับ
5 โล
บันทึก
โอ้โห
อีกหนึ่งตำนานของการวิ่งค่ะในชีวิตเราไว้ที่กาญจนบุรี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห10วันนี้พี่จักรเหลือ10 โลเหรอ
ครับก็อายุเยอะก็ต้องได้วิ่งน้อยหน่อยครับ
ต้องวิ่งยาวตามอายุจริงๆแล้วอ่ะ
วิ่งยาวได้แต่ต้องมีรถแหววแหววตาม
มีรถส้มวันนี้ใครมีรถส้ม
สวัสดีครับพี่เน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่เน วันนี้พี่เน 5.9 กิโล
ก็ไปตามสภาพ
ตามสภาพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกุลัดกิโลเนี่ย
วันนี้10 โล
10 โลอ่ะเจอกันไปด้วยกันกุลัด
โรงพยาบาลละ 150,000 บาทนะครับ6โรงพยาบาล นะครับ แล้วก็ทางทุนการศึกษา 100,000 บาทรวมทั้งหมดตอนนี้นะครับเงินบริจาคที่เรารวบรวมได้เนี่ยคือ1 ล้านบาทนะครับปรบมือให้กับพวกเราหน่อยครับ นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้สุขภาพแล้วก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัด
ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและนักวิ่งผู้มีใจแห่งการให้ ไม่ยอมหลับยอมนอนนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสุขภาพอนามัยนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งประการหนึ่งเพราะเป็นพื้นฐานของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ก็ที่เรากล่าวกันว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ สำหรับ
เชิญทุกท่านนะคะ
ยืนคู่ยืนคู่ยืนคู่หน่อยอ้าวนิดนึง โอเค
เขาจะรู้ว่าเขาจะ
วอร์มวอร์มวอร์ม <laughs>
ยอดครับ
ยอดเยี่ยม ใกล้ๆหน่อย
สักครู่ ดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังก่อนนะคะ ดิฉันตื่นเต้นไม่แพ้กับนักวิ่งหรอกค่ะ อ่ะสักครู่หลายครู่แล้วนะคะอ่ะขอเสียงมินิมาราธอนหน่อยค่ะ บอกว่าขอหลายเสียงแล้วหมดแรงกับการขอเสียงแล้วนะคะ
ไปแล้ว <laughs> สามแยก อยู่กับเราอีกหนึ่งคน เราโดนทิ้งหมดแล้ว
ใช่ครับไป23 โลกันหมดนะครับ
<laughs> สวัสดีครับครูรัต ตามมาครูรัตตามมา ตามมา กลับตัว 10.5 ครับ มีการประพรมน้ำมนต์ด้วยครับ
เลยค่ะจะแย่แล้วค่ะ
ท่านเลขาครับ อย่ายอมแพ้เลยค่ะ AIS
5G ค่ะ ส่งพลังตึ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 ง
ไป
ตอนนี้รู้สึกจะไม่มีเน็ต อยู่ 4G แป๊บนึง
ขอบคุณครับ
วันนี้ 5G มาปล่อยพลังให้กับ JAMJUREE
Charity Run
JAMJUREE Run ค่ะ
ยอดเยี่ยม
5G ได้ที่ 5 นะคะ 5 พอดีค่ะ
<laughs> เย้
วันนี้ 5G มาโชว์พลังกับทีมวิ่ง running จามจุรียักษ์นะคะ
กับอีกข้าง
top เลข 5 5G นะคะ แล้วก็ติดอะไรคะเนี่ยหูหูตาลาย
ได้ที่ 94 ในร้อยในร้อย
ในร้อยนะคะ
ได้หมอนได้หมอน
ได้หมอนได้ถ้วยค่ะ
ยอดเยี่ยมสุดยอดครับ ได้ที่ 96 ครับ ได้เหรียญแล้ว เรียบร้อยครับ วันนี้ นี่
ยอดครับ นี่ครับตัวเก่ง ตัวเก่ง
ตัวเก่งนี่ยืนเก่งเยอะ
วันนี้ 5G
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ได้หมอนมาหนึ่งใบครับ ได้ที่ 96 ได้รับหมอนเป็นที่ระลึกครับ 18 กับ 28 ได้หมอนมาคนละลูก สุดยอดครับ ยอดเยี่ยม
สามแยกครับ
สามแยกไม่เคยผิดหวังสามแยก สามแยกได้
ที่สามรุ่นครับ
ที่ 3 ของรุ่นครับ 23.5 กิโล ยอดเยี่ยมครับสุดยอดนี่วันนี้พาหลานมาด้วยเลยครับพี่ยงไง
วันนี้พาหลานมา
โอ้
6 โล
5-6 โล โอ้โหสุดยอดเดินทั้งคู่เลยเหรอ
39.00
โอ้ยอดเยี่ยม เก่งมากลูก ยอดเยี่ยมเลย
6 กับ 7มาลูก
<laughs> เก่งมากเก่งมากเลย ที่ 50.5 ครับที่ได้ที่ 5 สุดยอดได้ทุกงานวันนี้นันได้ที่ 2 ครับ สุดยอด เวลาเท่าไหร่ครับนัน
10 โลครึ่ง 40
โอ้โห40 นาทีเหรอ
ระยะเกินฮะ
เหรอ
ครับผมระยะเกิน ไม่เกินหรอกเขาก็บอกมาอย่างนี้แหละ แต่เราไม่ได้ฟังเขา
โอ้เก่งมากเลย
ว้าวได้หมอนด้วยหนูก็ได้หมอนนะคะนี่
ยอดเยี่ยมครับ โอ้โห ได้ที่ 2 เลยอ่ะ ยอดเยี่ยมครับ
อ้าว1 2 3
ขอแจ้งนะคะสำหรับนักวิ่งระยะ 59 กิโลเมตร รุ่นอายุ 16 ถึง
อาชีพเราเป็นอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ ถ้าเสร็จเข้า ถ้าเราได้เข้าเส้นเมื่อไหร่ อาชีพผมคือตรงนี้
ถ่ายรูป
ผมกำลังลงเป็นยูทูบเบอร์
อาชีพ